บริษัทแบบนี้น้องจะไปต่อหรือพอแค่นี้ บริษัทที่ให้ทำงานเกิน JD ที่ประกาศไว้
พอแค่นี้ครับเพราะรู้สึกว่าการที่ทำงานเกินหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายมากเกินไป มันทำให้เราอาจจะเหนื่อยหรือว่าไม่ได้ experience ที่เราตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่แรกครับ
บริษัทให้เงินเดือนสูงแต่ต้องทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์
ไปต่อครับสมกับ effort นะครับ <laughs> หมายถึงว่าเราใส่พลังเข้าไปเยอะแค่ไหนแต่ได้ผลตอบแทนมาเยอะก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมครับ
บริษัทชื่อดังแต่รีวิวไม่ค่อยดี
พอแค่นี้ครับรู้สึกว่าต่อให้จะมีชื่อเสียงมากแค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าคนไปเจอจริงๆแล้วมันไม่ได้แบบเหมือนชื่อที่เทียบอ้างเอาไว้มันก็ไม่น่าสนใจครับ
ได้ทำงานในฝันแต่เงินเดือนน้อย
ไปต่อครับมันเป็นสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายหรือฝันไว้ตั้งแต่แรกถ้าเกิดว่าเราได้แบบทำงานมันแล้วยังได้ผลตอบแทนไม่พอเราสามารถแบบจบเป้าหมายแล้วไปเป้าหมายต่อไปได้ครับ
บริษัทที่มี process เยอะต้องผ่านการแอปพูฟงานหลายขั้น
ไปต่อครับผมมองว่ามันอาจจะทำให้งานที่ออกมาอาจจะออกมาดีก็ได้ครับเพราะพูดมาหลายขั้น
บริษัทที่มีโอกาสเติบโตเร็วแต่ทำงานเครียดแล้วก็กดดันมาก
พอแค่นี้ครับรู้สึกว่า environment ในการทำงานค่อนข้างสำคัญกับชีวิตมากเพราะว่าการทำงานให้ไม่เครียดแล้วก็ไม่กดดันมากจนเกินไปทำให้เราแบบมีความสุขในการทำงานแล้วก็สามารถอยู่กับมันได้เรื่อยๆครับ
บริษัทที่มี culture เรื่องของแบบกฎระเบียบเช่นเคร่งเรื่องการแต่งกายห้ามย้อมสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปต่อครับ
งานที่ต้องกลับดึกบ่อยแบบ 3-4 ทุ่มแต่มี OT ให้นะ
พอแค่นี้ครับรู้สึกว่าการให้เวลากับตัวเองสำคัญมากกับเราควรจะมี limit ในการทำงานใช้ชีวิตให้คุ้มค่าครับ
ได้ทำงานในบริษัทในฝันแต่ว่าไปทำในตำแหน่งที่ไม่ได้อยากทำมาก
ไปต่อครับเพราะมองว่าถ้าเรามี skill ในตำแหน่งที่เราสนใจหรืออยากทำจริงๆเรามีสิทธิ์ได้ยกย้ายได้ครับ
บริษัทที่มีสวัสดิการดีมากแต่ว่าเงินเดือนไม่ได้ว้าว
ไปต่อครับผมมองว่าเงินเดือนมัน trade off เป็นสวัสดิการครับ